เธอจงแผ่ความรู้สึกของใจ ในความรัก ความเมตตา ความกรุณา ความให้อภัยนั้น แผ่ขยายไปกับสิ่งที่อยู่ใกล้ แผ่ขยายไปกับสิ่งที่อยู่ไกล แผ่ขยายไปไม่สิ้นสุด ไปทั่วอนันต์ ทั่วทิศ พร้อมกับทำความรู้สึก ความยิ่งใหญ่ ความมั่นคง ความแน่วแน่ไปพร้อมกับความอ่อนโยนโดยไม่มีประมาณนั้น คนที่ไม่เคยรักเธอจะกลับมารักเธอ คนที่ไม่เมตตาต่อเธอจะรู้สึกผิดพลาดที่ละเลยต่อเธอ คนที่ไม่ให้อภัยต่อเธอจะรู้สึกเห็นใจกันและกัน จงรักสันติธรรมให้ได้ เธอจงให้เมตตาต่อตนเป็นที่สุด แล้วเข้าไปรับรู้ความรู้สึกที่มีแต่ความบริสุทธิ์ใจ เมื่อเธอสัมผัสในความรักตน เมตตาตนดีพอ พอจนเข้าใจในความสะอาด ร่มเย็น เบาใจได้ดีแล้ว เธอจงรักความรู้สึกภายในใจขณะนั้น ที่ตนมีอยู่เทียบเคียงกับจิตใจของผู้อื่นให้เสมอตน ด้วยรักท่านอาจารย์ชัชวาล